ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เล่นเฉย
ต้องมองหน้าแอมก่อนด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่หมายถึงว่ามันเป็นมันไม่ใช่ทางไง
พี่แป้งอยากไปไหมล่ะได้
เออ ฟ้า
ก็จะหลับบุรีไงหลับเส้นหลับบุรี
ฉันลืมไปว่าเธอไม่ได้นอนอยู่นี่ฉันยกกระเป๋าเธอลง
อย่าขึ้นใหม่
ยุ่งจริงๆยุ่งจริง
มันจะหล่นมันจะหล่น
อันนั้นเอาไว้แขวนไว้ในรถ
สวัสดีค่ะพี่ๆเร็วสวัสดีพี่สวัสดีพี่ๆในไลฟ์สดเร็วสวัสดี
ดูจ้าก่อน
สวัสดีค่ะเร็วๆ
ๆคู่นี้เท่าไหร่นะ
ไม่ได้
พี่ใช่คนที่จ้างหมอลำใจเกินร้อย
อุ้ย
ว้ายแม่
ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเก็บ
แม่เป็นคนจ้าง
ไม่เป็นไร พี่พี่คนนี้ค่ะ เป็นคนจ้างพี่
เป็นคนจ้าง
พี่คน
พี่คนนี้เป็นคนจ้างค่ะ
คู่นี้เท่าไหร่นะ บอกอีกทีวันวงมาเล่นแล้ว
พี่คนนี้ตั้งหากนะคะ
เนี่ยรองเท้า
มาหน้า
บ้านเลอะเลย
บอกว่าไปทำงานไปนั่งทำงานเร็วๆ ไปทำงาน
เดี๋ยวค่อยเก็บกันได้มั้งน้องจะไลฟ์อิงรถเดือนไหนคะโหเดี๋ยวรอดูวันเลยนะคะทุกคนแต่ก็คือ
นี่ถ่ายรถ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดเพิ่งเปิด
เดี๋ยวมีเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมีเรื่อยๆแน่นอนเมื่อวาน <laughs> โอ้โหน่ารักมากใช่ไหมเมื่อวานใครไปงานคอนเสิร์ตบ้างไหนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
นั่งไลฟ์สด
มีใครเราเจอกันที่งานไหมเมื่อวานเคยเจอพี่แป้งด้วยนะเราขอบคุณนะคะเมื่อวานเจอสวยมากค่ะตัวเล็กที่สุดเลยใช่ไหมคะได้มาถ่ายรูปด้วยกันไหม
เร็วๆไปนั่งไลฟ์สดเร็วๆไปทำงาน
อุ๊ยอุ๊ยใครคะใครใครคะ ใครคะ ใครมานี่มาลูกมาเดี๋ยวมานั่งตรงนี้ไม่กินนี่ มาเดี๋ยวมานั่งข้างๆกันก็ได้ให้ให้ครีมนั่งข้างๆด้วยมามาเหยียบให้ จะลากไม่ได้หรอก นะคะ น้องส้มโอของพี่ฟ้า เมื่อวานเมื่อวาน
แบงค์อุ้ย
อุ้ย
แบงค์ช่วยกัน
คือหัวเราะด้วย
นั่งทำงานกับพี่แป้งไปนะ
แม่
อ่ะ ให้รางวัล
ไอติม เอาถ้วยไอติมให้หน่อยจะได้แช่เย็น
อุ้ยแบบดึงแรงมาก
เฮ้ยใครจะกินไอติม
ขอมั่งคำหนึ่ง น้องขอได้คำหนึ่งป้อนมั่งดิ มา ขอหน่อยคำหนึ่ง ขอหน่อยคำหนึ่งเร็วโอ้ยอย่าหกนะ
นาวหล่นแล้วนาวอย่าเขยาวอย่าเขยาว
ขอกินหน่อยนะ
โอ้โห พี่เพิ่งขอคำเดียวเล่นกิน
แบงค์นี่นะนาว
มาขอหน่อยคำหนึ่ง
นะ ขอขนมเพื่อนกินคำเดียว
น่าจะจะมีกรีดอ่ะ ยืนขึ้นลูก ทำดีๆครับ <laughs> คำเดียวเท่ากับ หน้าเริ่มไม่ดีแล้วเมื่อกี้
ได้เลย
อีกนิดคือร้องจริง
อืม
ขอกินหน่อย
นะให้เพื่อนกินเร็วหนึ่ง
มาเร็วๆคำเดียว
หนึ่งคำ
แต่แต่แต่พี่ว่ามันก็ร้อนอยู่นะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยแย่งแรงมาก อย่าแกล้ง เนียนเจนเนาะ มาลูกมาก่อนหน่อย นำมาก่อนหน่อยเร็ว อุ้ย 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 เธอ เอ้ยนั่งดีๆลูก เปลี่ยนกันเราอะ นาวกินอันนี้ไหม
เกมพี่ไหมล่ะ
อุ้ยแม่
นาวกินอันนี้ไหม
เดี๋ยวเราเห็นร้องไห้
เอาไหม อร่อยมาก อย่าแกล้งน้องนะเอ้ย
ไม่ยิ้ม
เขาดูพยายาม
เดี๋ยวพยายามที่จะไป
อืม นั่งดีๆลูก เมื่อวานไม่ได้เข้าไปทักทายเลย คนเยอะมาก อันนี้นะชักแน่ๆเลย นี่นากินอันนี้ดีกว่าลูก หมูไหม ไม่เผ็ดใช่ปะไหน กินข้าวเย็นหิวข้าวแล้วมั้ง เอาไหม อ๋อ มันต้องอันนี้มั้ง เหมือนต้องแบบว่า เอาข้าวเหนียวไหม เอาปะ ยิ้มอย่างเดียวเลย
อะไร
ยิ้ม
ไม่พูดไม่จาเลยยิ้มเดียวเลย
มาเดี๋ยวป้อน
อ่ะลองโทษอ่ะ
กินดีหรอก
เออ
ห้องเขาเป็นขนาดไหนอ่ะ
อย่าให้คุณแอมกินเด้อ ขิดเลยนะ
อืม
บอกเลย
ยิ้มไม่เดียว
เอาเร็วๆ เอาคำนี้คำหนึ่งก่อนแล้วค่อยกินอันนี้ อันนี้คำหนึ่งก่อน
โอ้โหละ
คำหนึ่งโอ้อร่อยนะคะ อร่อยมาก
เออ
กินได้ไหมอ่ะ ได้สีข้าวเหนียวอ่ะ
กินได้แป้ง
กินได้ไหมงับ
เอ้า แลกกัน
โอเค อมแล้วนะ รู้สึกจะอมแล้วนะ รู้สึกจะอมแล้วนะ
กล้ามปูเริ่มเปียกแล้วนะมาส่งให้แป้ง
เอ้ย เขาดูมีความสนใจข้าวเหนียวอยู่นะ เก่งมากเลยค่ะตบมือเล
ก็เลยแลกกันแล้วนะคือแลกให้แป้งนะ
ย เอาแล้ว ทำอะไรอ่ะลูก หันมาตรงนี้เร็วๆ หมันเขี้ยวเขาบอกว่าหมันเขี้ยว เฮ้ย
อืม
เก้าอี้มันจะเงิบ
ไม่ไม่เคยช่วยเลยนะ
เคี้ยวในอ้าปากดูดิลูกเคี้ยวได้ไหมลูกกินได้ไหมข้าวเหนียวอ่ะเด็กอ่ะ
กินได้แป้ง
มีฟันหรือยังน้องมะนาวหลานพี่แป้งเหรอคะ ไม่ใช่ลูกค่ะทุกคน เป็นหลานนะคะ แต่เหมือนลูกแล้วตอนนี้อยู่ด้วยกันจนเป็นลูกแล้วนะคะ เพราะว่าเอามาเลี้ยงแล้ว บ๊ายบายพี่ๆก่อนเร็วๆอ๋อบ๊ายบายพี่ๆเด้อบ๊ายบายค่ะ จุ๊บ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 อ่ะปากอ่ะอ่ะเร็วอ่ะ กี่ขวบแล้วคะสะสะสะเร็วกี่ขวบแล้วคะ
เออ
สะสะสะสองขวบค่ะ เร็วเร็วชะชะสองขวบค่ะ นาว fit check fit check
เอวสามสิบสองอกสามสิบสอง
น้องมะนาวหรือชมโอคะมีคนพี่ๆถามนาวเร็วๆทำดีๆ ไม่ทำอย่างนี้ก็ได้ มันจะแบบว่าเยบๆไหม
นาวนั่งดีๆนาวนั่งดีๆค่ะ
ไม่ลงนะ เดี๋ยวบ้างทำให้
นั่งดีๆทำงาน
ครีม
แม่ไปคีม
ครีมน้องกินข้าวเหนียวได้ใช่ปะ
กินได้
กินได้ไหมอ้าปากดิ อ้าปาก <laughs> กินไม่ได้แต่ไม่เหลือแล้ว อุ้ยแบบนึง
อ๋อ
แบบ
มาทำใจเหรอ
ทำไมอะทำอะไร
เธออย่าดุเขาเขาเขิน
ไม่เราไม่ได้ดู
เอาไปดูด้วย
แต่นี่เราเราจะกินไว้ไม่ให้ไม่ให้กินเว้ย
คำว่าดุอ่ะหมายถึงว่าห้ามเสียงดังห้ามพูดเร็ว
ใช่ห้ามห้ามห้ามเสียงดัง
ห้ามพูดแรง
ต้องเสียงสองเท่านั้น
ต้องเสียงสองเท่านั้น
อะลูกค้า อาปากค่ะ
เห็นไหมชอบ
เขาเป็นมนุษย์เซนซิทีฟ
มาน่ายิ้มนิดนึง
น้องน้องเก้าอี้จะคว่ำน้องน้องนั่งดีๆนั่งดีๆค่ะ นั่งดีๆนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ
สงสัยจะติดใจข้าวเหนียว อร่อยไหมนาบอกอร่อยไหมอร่อยไหมกินเหนียวอร่อยไหม
นั่งลงดีๆ